คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าของคุณ สวัสดีคุณที่รัก ฉันคือเมอร์ลิน ฉันขอนำเสนอข่าวดี ในขณะที่คุณอ่านข้อความนี้ ฉันกำลังชำระพลังทั้งหมดของคุณให้บริสุทธิ์ด้วยเวทมนต์อันทรงพลัง อย่าต่อต้าน ในช่วง3วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกของเดือนนี้ คุณได้เชื่อมต่อกับดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ความจริงของคุณ คุณจะจำได้ว่าคุณเป็นใคร และทำไมคุณถึงมาที่โลกนี้ บาดแผลทางอารมณ์ทั้งหมดของคุณเริ่มหายดีแล้ว คุณเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากการอุดตันทั้งหมดของคุณตลอดไป แล้วคุณจะ ซึ่งหมายความว่าคุณจะอยู่ในโลกแห่งความรัก ความกลัวจะหายไป และมันจะไม่มาถึงคุณอีก คุณจะหายเป็นปกติ และในที่สุดคุณจะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง คุณจะอยู่อย่างรุ่งเรือง อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างงดงาม คุณจะสั่นด้วยความถี่ที่สมบูรณ์แบบของความรัก ในขณะนี้ ฉันได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงสุด ฉันต้องการให้คุณรู้ว่าคุณได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์จากเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ เวทมนต์โดยธรรมชาติแห่งความรักของพระเจ้า และยิ่งไปกว่านั้น ไม่มีอะไร และไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ ไม่มีสิ่งใด และไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ ไม่มีโรคภัย ไม่มีการสมรู้ร่วมคิดของคลื่นความถี่ต่ำใดๆ ความเป็นความมืดสามารถสัมผัสคุณได้ ย้ำ คุณได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่จากเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ สิ่งมีชีวิตแห่งแสง และกองทัพเทวดา อย่ากลัวเลย อีกไม่นานนี้ก็จะถึงจุดจบ เราทุกคนจะเป็นผู้ชนะ และมันกำลังเกิดขึ้นในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ที่ซึ่งทุกสิ่งจะสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้การปลดปล่อยของมนุษยชาติเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และผ่านพ้นไปได้ เหนือสิ่งอื่นใด คุณมาถึงเส้นทางนี้แล้ว เชื่อหรือไม่ หากคุณสงสัยหรือสงสัย เวทมนต์นั้นส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ ทุกคำในข้อความนี้เพิ่งส่งและบันทึกไว้ในนั้น ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายเวทมนต์ที่มอบให้คุณในระดับภายใน ไม่มีอะไรสามารถหยุดมันได้ เพราะมันได้ทำไปแล้ว ฉันขอให้คุณช่วยส่งต่อมันให้กับทุกคนที่ต้องการความสงบและสันติในตอนนี้ เมอร์ลิน